สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับด้วยครับ เราในช่องพลายทองคำนะครับ วันนี้เราจะพาพ่อหมาของเราไปเข้าป่าครับจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาติดตามดู หลังจากไม่ได้ไปเข้าหลายวันแล้ว ยังอยากจะไปอยู่หรือเปล่านะครับ ไปไหมครับ ทองครับ ยกมือทักทายเลยครับ ดูทำครับ ใครอยากไปแรงแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามดูครับว่าการเข้าป่าในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูกันครับ โอ้ยมา นี่เราก็ปล่อยพอมาของเราแล้วนะครับเดินลิ้วไปเลย โอ้ยโอ้ย จะรีบไปไหนครับ รีบไปหอบหญ้า ดูครับหญ้ากองเรือเธอจะหอบไปหมดหรือเปล่าครับ ฮะหอบ หอบ หอบได้แค่ไหนกินแค่นั้นนะครับ ดูครับ โอ้โห โอ้ โห ทีเดียวเรียบไม่มีเหลือสักต้นเลยครับเฮ้ย มาเอาเอาจะไปขึ้นรถ มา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  มา โอ้เจอบัวบานมาเดินคุมบาทเฮ้ย ไม่ไม่รู้ที่ไปเลยทองครับ ไปแล้วครับวิ่งไปแล้ว ดุยดุยดุย ตั้งลำได้ไปไม่รอเลยนะครับ ไปตะเลิดที่หรือว่าจะไปประจำที่ครับไปดู อึบอึบเห็นแต่ตูดไวๆ ได้ที่ไปเลย ฮึบฮึบ โอ้โห รีบมาครับ โอ้โห ถึงวางลงกินแบบสบายใจเฉิบเลยนะครับ ใครจะตามทันไม่ทันไม่สนแล้วผมไปแล้ว ผมรู้ที่แล้ว ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรา พาพ่อหมาของเรามาเข้าป่า พักผ่อนหย่อนใจ อยู่ตรงนี้เงียบสงัดไม่มีใครกวนนะครับ สมาธิดี ดูครับ มา คำโตๆคำใหญ่ๆ เรื่องกินนี่มีความสุขเสียเหลือเกินครับได้กิน ไม่สนใจใครครับ ขอให้มีของกินจับเด็บงาแล้วนี่แหละคือเอกลักษณ์ของฉัน ใครจะทำอะไรใครจะไปไหนฉันไม่สน ตอนนี้ฉันมีความสุขกับการกินนะครับ อืม ก็จะเป็นแบบนี้ครับช้างที่กินหญ้ากินอาหารแต่ละเชือกก็จะเลือกกินตรงที่ อร่อยตรงที่ดีก่อนครับ หลังจากหมดแล้วก็จะค่อยๆเก็บกินตามหลังอีกทีหนึ่ง ก็จะเป็นทุกเชือกอย่างเช่นลองดูนะว่า ลองมีอาหารหลายๆอย่างให้เขาเลือกมีกล้วยแตงโมสับปะรด แคนตาลูปแบบนี้สิ่งไหนที่เขาชอบเขาจะเลือกกินสิ่งที่ชอบก่อน สิ่งที่อร่อยที่เขาว่าอร่อยแล้วก็ชอบก่อนครับ หมดแล้วค่อยเก็บกิน ตามหลังไปทีละอย่างทีละอย่าง วันนี้ก็คงต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้บรรยากาศ ท้องฟ้าโล่งแจ้งมากเลยครับไม่มีเมฆมาบัง ส่วนตัวผมเองก็ วันนี้จะเดินทางไป ทำภารกิจที่บ้านก่อนครับ แล้วเราจะมาดูกันตอนเย็นครับว่า ทองคำจะเล่นดินแทงดินเหมือนวันก่อนอีกหรือเปล่านะครับ ตกมันแต่ละปีก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับนิสัยก็จะค่อยเปลี่ยนไปแต่ละปี แต่ก่อนหลังจาก หยุดตกมันนี่ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าดินพวกนี้จะไม่แทงจะไม่เล่นนะครับ แต่มาปีนี้ยังยังเล่นยังแทงอยู่ครับก็ยังแปลกใจอยู่ว่าเป็นเพราะเหตุใดครับเนี่ย มันไปถูต้นไม้แล้วครับ ผมก็ยังงงอยู่ว่า อาการตกมันที่ น้ำมันยังออกไม่หมดหรือว่าเป็นเพราะอะไร แต่ตามโบราณ เคยบอกไว้ว่ายิ่งยิ่งอายุมากตกมันบ่อยเข้า ก็จะเปลี่ยนแปลงนิสัยไปเรื่อยๆครับ แต่ยังคงความดีที่ไม่ดื้อไม่ ซนไว้ก็พอครับเปลี่ยนอย่างอื่นก็ไม่ว่าแต่อย่าดื้ออย่าซนก็พอครับ ดูซนเมื่อไหร่แล้วก็ จบข่าวกันแน่นอนครับ มันก็ขึ้นอยู่กับควานอีกทีว่าเราจะ สังเกตช้างเราว่าเปลี่ยนนิสัยไปทางไหนเราจะดัดให้เป็นยังไง ตรงนี้ขึ้นอยู่กับควานอยู่ที่เราใส่ใจเขามากน้อยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้คันแล้วครับถอย หอบไปเหยียบเล่นแล้วก็จะไม่กินครับนี่ เย้ อย่างนี้แหละครับถ้าให้หญ้าเยอะก็จะเป็นประมาณนี้ถ้ามีน้อยนี่ กลัวไม่พอกินนี่จะกินแบบ นี้นะครับ ถอย ส่วนหน้าที่ติดปูนกับขมิ้น ก็พยายามขัดอยู่นะครับแต่ยังออกไม่หมดครับ ค่อยๆขัดแต่ถ้าจะให้ออกจริงๆก็ต้องเอาไปเล่นน้ำเลยครับ เล่นน้ำเล่นโคลนนี้ออกมา ออกสีเผือก ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักวันวันไหนมีโอกาสว่างๆนะครับ จะพาไปเล่นน้ำมูลให้พ่อแม่ เอฟ ซี ได้ดู แต่จะเป็นช่วงไหนก็ต้องรอก่อนนะครับ ว่าช่วงนี้เราเพิ่งกลับเข้ามาอยู่ ในศูนย์คด เราต้อง คอยปฏิบัติตามกฎระเบียบเขาไปก่อนครับ ว่างจริงๆเราถึงจะไปได้นะครับ ต้อง อดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ก่อนก็จะมี สีโดโดโด ซับมงคลพลายซับมงคลมาอยู่ข้างๆตรงนี้แล้วก็ อีกเชือกหนึ่งก็คือ พังดวงจันทร์ที่ พันพันพังพุ่มพวงครับ ที่เสียชีวิตล้มลงไปจากโรคท้องเสียเมื่อ ช่วงตอนที่ผม ศึกใหม่ๆนะครับอยู่ตรงนี้ตอนนี้ ก็นำกลับไปอยู่ที่บ้านเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปกับน้องช้าง ไพลวันนะครับน้องไพลวันที่ได้ล้มไปเมื่อวาน อาการก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่ที่ที่สำคัญก็ เป็นอยู่กับคนเลี้ยงต้องใส่ใจสังเกตช้างให้มากครับช่วงนี้ช้างน้อย บางเชือกก็เป็นอย่าง คนเป็นโรคโควิดนี่ครับไม่มีอาการไม่มีอะไรจะมาออกเอาช่วงขั้นสุดท้ายแต่ว่า ถ้าคนสังเกตจริงๆมันจะมีอาการให้รู้ให้เห็นอยู่นั่นแหละครับ เราต้องรีบแก้ไขนะครับตรงนี้ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าคนเลี้ยงนะครับช้างแต่ละเชือกนิสัยเป็นอย่างไร คนเลี้ยงจะรู้ดีที่สุดครับ ส่วนพ่อหมาของเรานี่สังเกตไม่ยากนะครับ ถ้าอยู่ป่านี้ตอนเย็นๆถ้าเราเรียกแล้วร้องตอบรับนี่แสดงว่าปกตินะครับมั่งตั้งแต่อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันครับ ตั้งแต่ก่อนจะมาอยู่ในศูนย์อยู่ที่บ้านผมเอาไปผูกที่ป่า ผมก็จะทำท่าเวลาไปเอาตอนเย็นเดินร้องเพลงไปได้ยินเสียงนี่จะร้องตอบเลยครับ ถ้าวันไหนไม่ร้องตอบเราเข้าไปสังเกตการดู อย่าเพิ่งให้เขาเห็นแล้วเขาจะรู้เราก็จะรู้เองว่า เขาอยู่ใน ห่วงเวลาซึมหรือเปล่าหรือว่า เขาไม่ได้ยินกันแน่นะครับอันนี้มันอยู่ที่เราสังเกตแล้วก็ใส่ใจเขา เราก็จะรู้ว่าช้างเราเป็นยังไงนิสัยยังไง เอายังไงก็ขอยุติ คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกๆพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคนทุกๆกำลังใจที่คอย รับชมและให้กำลังใจในช่องพลายทองคำเป็นอย่างดีเสมอมา ก่อนจากกันก็ขอให้คุณพระคุณเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกปักรักษา คุ้มครองพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนให้ปลอดภัยจากโรคร้ายทั้งหลายทั้งปวง ให้มีแต่ความสุขความเจริญ หยิบจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองให้มีความสุขกับการงานนะครับเดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามในช่องพลายทองคำด้วยนะครับรักทองคำน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ ฝากทองคำไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับขอบคุณครับทองครับ ขอบคุณครับเลย ครับ ขอบคุณครับ ครับ